ทีนี้นะคะมาในส่วนของเรื่องที่สำคัญค่ะอย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะคะว่าเราจะมาติดตามกันค่ะว่าโค้งภูมินาถดำริเนี่ยที่ช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมของเมืองหาดใหญ่เนี่ยช่วยได้จริงไหมมีความเป็นมามีความสำคัญมันผือนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะได้พูดคุยนะคะกับ
ครับ
คุณรุดนะคะอินนุพัฒน์ผอ.สำนักงานชลผอ.สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่สิบหกนะคะตอนนี้ท่านก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะผอ.ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะผอ.ค่ะผอ.ค่ะผอ.ถามเลยค่ะระยะแรกเนี่ยค่ะความเป็นมาของโครงการขุดคลองเนี่ยค่ะป้องกันบรรเทาอุทกภัยของเมืองหาดใหญ่เรามีความเป็นมายังไงบ้างคะ
ครับ ก็ ก็อนุญาตเร่งเร่งตายด้วยเลยนะครับ
ได้เลยค่ะผอ.ค่ะ
ครับ ครับ ครับผม โครงการนี้นะครับ ก็ ก็อนุญาตลาวที่ไปที่มาสักนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่ที่ผ่านมาในอดีตนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นก็จะเกิดฝนตกหนัก
อืม
ติดต่อกันหลายวันนะครับ ทำให้เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ขึ้นตั้งแต่ปี สามสิบเอ็ด นะครับ สร้าง
ค่ะ
ครับ
ความเสียหายก็ประมาณ สี่พัน ล้านนะครับ
อื ม
ก็ชาวหาดใหญ่ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับ จากในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ตอนนั้น พระองค์ท่านก็ได้มีพระดำรินะครับ กับอธิบดี ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ
ก็มีแนวทางที่พระองค์ท่านได้พระราชทานไว้ก็ มีความต่อเนื่องนะครับ ก็ได้กล่าว การแก้ไขปัญหาและบรรเทาน้ำท่วมที่ควรพิจารณาดำเนินการ น่าจะได้แก่การขุดคลองระบายน้ำขนาดใหญ่
อืม
ครับ
ให้ทำหน้าที่แบ่งน้ำจากคลองอู่ตะเภา เพื่อช่วยรับน้ำที่ไหลมาท่วมอำเภอหาดใหญ่
ค่ะ
ให้ระบายสู่ทะเลสาบสงขลา
ครับ
นะครับ
อืม
ไอ้นี่เป็นเป็นประธาน พระดำริ เมื่อปีสามหนึ่งครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่พระองค์ท่านได้ได้ทรงพระทานไว้ ก็กรมชลประทานนะครับ ตอนสมัยนั้น ก็ได้ดำเนินการขุดลอกของธรรมชาตินะครับจำนวนสี่สาย
ค่ะ
ครับ
ในปีสามสิบสองนะครับ ก็ได้ ช่วยในการบรรเทาอุทกภัยได้ระดับหนึ่งนะครับเมื่อเมื่อสมัยปีสามสอง
อืม
ก็ถัดมานะครับถัดมา ปีสี่สามนะครับ
ค่ะ
ปีสี่สามก็เกิดฝนตกหนักแล้วนะครับ ก็มีปริมาณน้ำฝนตกตอนนั้นประมาณเก้าร้อยเจ็ดสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ที่ปริมาณ
ค่ะ
ปริมาณน้ำที่มันลากมานะครับ ก็ทำให้ เอ่ออำเภอหาดใหญ่ประสบอุทกภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
อืม
ในในปีสี่สามนี้ก็เกิดความเสียหายประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านนะครับ
โอ้
ครับก็ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพระองค์ท่านก็ได้มีพระดำริอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ ก็สรุปว่า เอ่อเมื่อวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามพฤศจิกายนสี่สามนะครับ
ค่ะ
มีน้ำท่วมภาคใต้โดยเฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่ มีความเสียหายหลายพันล้าน ซึ่ง
ครับ
อืม
ถ้าได้ดำเนินการตามแผนที่วางไว้ตั้งแต่ปีสามหนึ่ง
ค่ะ
ที่ลงทุนนั้นจะได้รับคืนมาหลายเท่าตัวนะครับ
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นพระดำริครั้งที่สองนะครับที่พระองค์
ค่ะ
ครับ
ท่านได้ มีดำรินะครับ หลังจากนั้นนะครับคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติ เมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมสี่สามนะครับ ให้กรมชลประทานเนี่ย ดำเนินการโครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอหาดใหญ่นะครับ
อืม
กรมชลประทานก็ได้ดำเนินการโครงการนะครับโดยการขุดคลองระบายน้ำเพิ่มเติมนะครับจำนวนเจ็ดสาย
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือโครงการคลองระบายน้ำสายที่หนึ่งหรือคลองรอหนึ่งนะครับซึ่งเป็น
อ๋อ
หัวใจหลักของของการระบายน้ำนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ดำเนินการมาตั้งแต่ปีสี่สี่นะครับ แล้วเสร็จนี้ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ
อืม ครับ
ก็ หลังจากที่โครงการแล้วเสร็จนะครับในส่วนของโครงการ คลองระบายน้ำสายที่หนึ่งหรือของคลองรอหนึ่งนะครับตอนนั้นเนี่ยศักยภาพที่ระบายน้ำได้อยู่ที่
อืม
สี่ร้อยหกสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
ครับ <coughs>
ในขณะที่คลองอู่ตะเภาที่เรามีอยู่เดิมนะครับ ระบายน้ำได้ สี่ร้อยหกสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเช่นเดียวกันนะ
อืม ก็เท่ากันนะครับ
อื ม
นี่ก็ระบายน้ำได้ประมาณ
อืม
เก้าร้อยกว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
ค่ะ
ครับ
พอหลังจากนั้นมาแล้วนะครับในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามอันนี้ผมว่าชาวหาดใหญ่ก็ คงยังจำกันได้นะครับก็มีฝนตกติดต่อกันสามวันนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็มีน้ำน้ำท่วมนะครับปริมาณน้ำที่มันไหลลากมาเนี่ย ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ก็
ครับ
อืม
เกินกว่าศักยภาพที่ ที่มีมันจะที่ที่คลองที่มีจะรับได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ทำให้เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ
อืม
ก็สร้างความเสียหายประมาณ หนึ่งหมื่น สี่ร้อยเก้าสิบ ล้านนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นนะครับกรมชลประทาน ก็เลย มีแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหานะครับ
อืม
ก็ได้ดำเนินการโครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอหาดใหญ่ ระยะที่สองนะครับ
ครับ
ก็โดยการที่จะขุดขยายของระบายน้ำสายที่หนึ่งหรือของรอหนึ่งนะครับ ให้สามารถระบายน้ำได้จาก
ค่ะ
สี่ร้อยหกสิบห้า ลูกบาศก์เมตรเป็น หนึ่งพันสองร้อย หก หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
อืม
นะครับ
ค่ะ
เมื่อร่วมกับ คลองอู่ตะเภา ที่มีอยู่ก็จะสามารถระบายน้ำได้ หนึ่งพัน หกร้อย หกสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับอันนี้ก็จะสามารถ ระบายน้ำได้เท่ากับอุทกภัยที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปีห้าสามนะครับ
อืม
ครับ
ครับ ก็สำหรับความก้าวหน้าปัจจุบันนะครับโครงการนี้ตอนนี้ก็มีความก้าวหน้า เก้าสิบเก้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
สรุปก็คือในในในส่วนของตัวคลองนะครับของระบายน้ำ เราได้ขุดขยายคลองเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
ในส่วนที่เหลือตอนนี้ก็คือเป็นส่วนของงานลาดยางถนนบนคันคลองนะครับก็เหลืออยู่ช่วงประมาณสัก สามกิโลนะครับจากทั้งหมดนี่ยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับ
อ๋อ อืมค่ะ
ก็ก็เหลืออยู่ไม่มากเลยแต่สำหรับเรื่องการระบายน้ำเนี่ย ตอนนี้นะครับเราสามารถระบายน้ำได้เต็มศักยภาพแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นี่คือในส่วนของระยะที่สองนะครับพอครับ
อืม
ครับ
สำหรับชื่อที่เราก้าวพระราชทานชื่อให้ว่าคลองภูมินาถดำรินะครับผมมีความหมายว่าผือบางครับ
ครับ เอ่อตัวคลองระบายน้ำใต้ที่หนึ่งหรือคลองหล่อหนึ่งนะครับ
ครับ
เอ่อ ทางเจ้าพี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่นะครับรวมทั้งกรมชลประทานนะครับ ทางเราก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยได้ทรงพระราชทานชื่อคลอง ว่าคลองภูมินาถดำรินะครับ
ครับ
มีความหมายก็คือคลองระบายน้ำที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำริขุดขึ้นนะครับอันนี้ก็มีความหมายตรงๆนะครับ
อื ม
ครับ
ค่ะ
แล้วที่เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจก็คือ ชื่อพระราชทานนี้นะครับเป็นชื่อพระราชทานสุดท้ายในในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับที่ได้ทรงพระราชทานไว้ให้นะครับ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
อืมถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนในพื้นที่จังหวัดสงขลาเลยก็ว่าได้เลยนะคะ
ครับ
ครับ
ทีนี้ผอค่ะมาเล่งเรื่องสถานการณ์น้ำกันบ้างค่ะเรามีการคาดการณ์สถานการณ์น้ำปีนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับปีก่อนเนี่ยมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ในส่วนของสถานการณ์น้ำเองนะครับทางกรมชลประทานก็จะมี
ค่ะ
โครงการชลประทานสงขลานะครับในการที่จะบริหารจัดการน้ำในในช่วงฤดูฝนนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ซึ่งถ้าดูตาม ที่ทางกรมอุตุก็ได้พยากรณ์เอาไว้ก็ว่าปีนี้ ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยก็จะมากกว่าค่าปกตินะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามนะครับทางกรมชลประทานเนี่ย ก็ได้บริหารจัดการน้ำนะครับ เรามีอ่างเก็บน้ำนะครับในพื้นที่ต้นน้ำ ก็จะช่วยกักเก็บปริมาณน้ำฝนที่ตกนะครับ
ค่ะ
ก็ เรามีมีเขื่อนมีอ่างเก็บน้ำที่มีปริมาณที่จะสามารถรองรับได้อีกเยอะนะครับ
ครับ
ในต้นของปลายน้ำเองนะครับตัวคลองระบายน้ำรอนึงเนี่ย
อืม
ตอนนี้ถ้าพี่น้องประชาชนผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นว่าเรามีการพร่องน้ำนะครับเพื่อ
ค่ะ
ครับ
ที่จะรองรับ ปริมาณน้ำที่จะ เกิดจากการฝนตกไหลลากมานะครับก็มั่นใจว่าสามารถรองรับปริมาณน้ำที่จะเกิดขึ้นนะครับ
อื
อืมค่ะ
มครับ
อย่างเดี๋ยวพ่ออบอกค่ะว่าเรามีการเตรียมการรับมือไว้แล้วอย่างการพองน้ำนอกเหนือจากนี้ค่ะเรามีการเตรียมรับมือเรื่องเอื้อนพันผือบางคะพ่ออค่ะ
ครับ ก็ในส่วนของอาคารชลประทานอาคารชลประทานต่างๆนะครับซึ่งก็จะเป็นเครื่องมือนะครับในการควบคุม ในการบริหารจัดการเนี่ยก็ได้มีการตรวจสอบนะครับให้พร้อมใช้งานนะครับ
ค่ะ
ก็มีการตรวจสอบความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดปิดยกระบายนะครับ
อืม
รวมทั้ง ในส่วนของสำนักเครื่องจักรกลของกรมชลประทานเองนะครับ
ค่ะ
เราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมเรื่องเครื่องสูบน้ำต่างๆนะครับเครื่องจักรเครื่องมือ ในการที่จะเข้าแก้ไขปัญหา ในจุดที่ ได้รับ ผลกระทบนะครับน้ำท่วม
อืม
พื้นที่ลุ่มต่ำต่างๆนะครับเราสามารถที่จะ
ค่ะ
เอาเครื่องสูบน้ำเนี่ยเพื่อจะไปสูบนะครับช่วย บรรเทาอุทกภัยที่เกิดขึ้นนะครับครับ
อืม ค่ะ
ครับแล้วในส่วนที่ประชาชนจะได้รับประโยชน์จากคลองหลอหนึ่งตรงเนี้ยครับผมในด้านเศรษฐกิจของตัวเมืองหาดใหญ่เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็ ประโยชน์หลักนะครับประโยชน์หลักเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการบรรเทาอุทกภัยอันนี้ก็จะเป็นเป็นตัวหลักนะครับเพราะว่าก็ทราบกันดีว่าตั้งแต่
ครับ
อดีตที่ผ่านผ่านมาเนี่ยปัญหาหลักของเราก็คือเรื่องอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ
ค่ะ
อันนี้เมื่อคลองตรงนี้แล้วเสร็จ ปัญหาหลักตรงนี้ก็จะ ได้รับการ บรรเทาแก้ไขไปนะครับ
อืม
ส่วนผลประโยชน์ถัดมานะครับก็จะเป็น ในส่วนของน้ำนะครับในช่วงในในในช่วงฤดูแล้งนะครับ
ค่ะ
ในคลองเองเนี่ยสามารถที่จะกักเก็บน้ำ ไว้ใช้ประโยชน์ได้ประมาณห้าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
อ๋
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่จะสามารถเอามาใช้ประโยชน์ในเรื่องของ
อ
เกษตรกรรม
ค่ะ
ต่างๆนะครับ ก็ก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ตั้งแต่ปีหน้านะครับเป็นต้นไป
ครับ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ผอค่ะทีนี้ในส่วนของการแก้ปัญหาพื้นที่ถ่ายน้ำเนี่ยค่ะที่ชอบว่าจะพบได้รับผลกระทบเนี่ยค่ะเรามีการแก้ปัญหาพันธุ์ผือบางคะ
ครับ เอ่อถ้ามองทางพื้นที่ทางลุ่มน้ำอู่ตะเภานะครับ เอ่อต้นน้ำก็คือ จะอยู่ในเขตเอ่อพื้นที่ด้านบนเช่นทางอำเภอสะเดานะครับ
ค่ะ
อันนั้นเราก็จะมีตัวเขื่อน ในการที่จะเก็บกักน้ำชะลอน้ำในช่วงหน้าฝน แล้วก็
อืม
ปล่อยน้ำระบายน้ำมาช่วยในช่วงหน้าแล้งนะครับ
ครับ
ซึ่ง ปัจจุบันนี้เนี่ย ชาวอำเภอหาดใหญ่เนี่ยที่ใช้น้ำประปากันอยู่นะครับก็
ค่ะ
อาศัยน้ำจากเขื่อนก็คือ ทางอ่างเก็บน้ำสะเดานะครับ อ่างเก็บน้ำคลองล่าแล้วก็อ่างเก็บน้ำของจำไลนะครับมีอยู่สามอ่าง
อืม ค่ะ
หลักนะครับ ก็ในนี้ในในส่วนของต้นน้ำนะครับ ในส่วนของปลายน้ำตอนนี้เราก็ก่อสร้าง โครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอหาดใหญ่ระยะที่สองก็คือของภูมินาถดำรินะครับอันนี้ด้านด้านปลายน้ำ
อืม
ก็สามารถที่จะระบายน้ำออกสู่ทะเลสาบสงขลาได้โดยสะดวกแล้วนะครับ ในในระยะต่อไปเนี่ยเพื่อความยั่งยืนเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ในส่วนของสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่สิบหกนะครับ เราก็ได้มอง ในเรื่องของการที่จะก่อสร้าง อ่างเก็บน้ำด้านบนเพิ่มเติมนะครับก็เพื่อ
ค่ะ
เอ่อ รองรับปริมาณน้ำนะครับในช่วงหน้าฝนแทนที่จะปล่อยให้น้ำมันไหลลงมา
อืม
เราก็มีอ่างเก็บน้ำที่จะคอยกักน้ำไว้นะครับเพื่อใช้ประโยชน์ในช่วงหน้าแล้งเพิ่มเติมนะครับ
อืมค่ะ
ครับพ่อครับอยากจะให้พ่อเนี่ยกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้ากับดำริการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเมืองหาดใหญ่อย่างเป็นอย่างอย่างเป็นรูปธรรมอะครับผม
ครับ ครับ ก็ ผมก็เชื่อนะครับว่าทาง พี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่นะครับต่างก็มีความสำนึกในพระมหามหากรุณาธิคุณนะครับอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านนะครับ ถึงพระองค์ท่านได้เล็งเห็นความเดือดร้อน ของราษฎรและทรงพระราชทานแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุทกภัยนะครับ ถึงกรมชลประทานก็ได้สนองพระดำริในการก่อสร้างโครงการ บรรเทาอุทกภัยอำเภอหาดใหญ่ไว้แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ในฐานะ เจ้าหน้าที่กรมชลประทานนะครับซึ่งได้มีส่วนร่วมในการ สนองพระดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าในการ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อน แล้วก็บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
กับผมก็รู้สึก ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ก็ตั้งปณิธานในการที่จะปฏิบัติงานอย่างเต็มความรู้ความสามารถนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะน้อมนำแนวคิดและทฤษฎี ที่พระองค์ท่านเนี่ยได้ประทานไว้ มาใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานสืบต่อไปนะครับ
อื
ครับผม
อืมครับ
มค่ะนี่นะคะก็ถือว่าได้รู้ไปนะคะว่าความเป็นมาของคลองภูมินาถดำริเนี่ยมีที่มาที่ไปมันพลือชื่อความหมายเนี่ยมีความหมายมันพลือนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผอ.รุดอินุพัฒน์นะคะผอ.
ครับ
ครับ
สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่เทสิบหกที่มารวมพูดคุยกับเราในพีรับขับค้าวันนี้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอืม
นี่นะคะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะที่ชาวหาดใหญ่แล้วก็
ครับ
รวมถึงพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ใกล้เคียงนะคะที่ว่าได้รวมรำลึกกันนะคะพอเป็นพระบารมีปกเกล้าของภูมินาถดำริแก้ปัญหาน้ำท่วมเมืองหาดใหญ่นั่นเองค่ะ